ลุคใหม่แซ่บมากแม่ ตั๊กแตนชลดา เน้นดุมดูม ยกให้เป็นลูกทุ่งเงินล้านที่ตอนนี้งานแน่นเวอร์สำหรับลูกทุ่งสาวเสียงดีตั๊กแตนชลดา เพราะช่วงหลังมานี้ปรับลุคใหม่สุดใช้ลายเป็นสาวดุมดูมเชิดใส่ความดราม่าโดนบูลลี่เรื่องหุ่น plus size ล่าสุดสาวตั๊กแตนขอเดินทางมาอัปเดตเรื่องความรักแซ่บๆผ่านรายการดังว่า เห็นว่าตอนนี้มีคนที่ศึกษาดูใจแล้ว ตอนนี้ก็มีคนที่คบกันเลยต้องใช้คำว่าคบกันเพียงแต่ว่าเราไม่ได้พามาควงหรือว่าพามาเปิดต่อหน้าสื่อมวลชนแค่นั้นเอง แต่ว่าไปไหนมาไหนเราก็ไปด้วยกันปกติไม่ได้ปิดบังอะไร กับแฟนคนล่าสุดคบกันมานานแค่ไหนแล้ว ตอนนี้ก็น่าจะปีหนึ่งได้แล้ว อายุห่างกันกี่ปี เจ็ดปีได้ค่ะ พี่เขาอายุมากกว่าเรา ทำไมถึงเลือกคบรุ่นใหญ่ มันประมาณเหมือนว่าเราอยากได้คนที่มีความคิดโตกว่าเราอีก เราว่าเราโตในระดับหนึ่งแล้ว แต่บางครั้งเราว่าเราก็ยังโตไม่พอหรอก ความรักครั้งนี้มีมุมมองความรักเป็นยังไง มุมมองในเรื่องของความรัก ความรักเป็นสิ่งที่ดีงามอะ คือโอเคแหละ มันมีทั้งสมหวังและไม่สมหวัง แต่จงจำไว้เถอะว่าความรักมันคือยาชูกำลัง ทำให้เราใช้ชีวิตในปัจจุบันได้ดีที่สุด แต่ก็อย่าไปคาดหวังอะไรมาก เพราะว่าสักวันหนึ่งคนเราก็ต้องตายจากกันไป ไม่มีใครอยู่กับเราได้ตลอดชีวิตหรอก คุณสมบัติของคนนี้ที่เราชอบมากที่สุด ที่ชอบมากที่สุดอะหรอ ก็คือเขาจะไม่พูดเยอะเหมือนหนู เขาเป็นผู้ฟังที่ดี ความคิดโตกว่าเรา เป็นผู้ใหญ่ เป็นที่ปรึกษาได้ เป็นที่พึ่งได้ ก็โอเค เหมือนเคมีมันเข้ากันได้หลายๆอย่าง แต่ว่ามันก็มีหลายอย่างที่เราไม่เข้ากันเหมือนกัน แต่ว่ามันเข้ากันได้มากกว่าครึ่ง คนไทยหรือว่าชาวต่างชาติ คนไทยค่ะ ถ้าเป็นต่างชาติเอาจริงๆ การใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันคงลำบากมากนะ เขาอยู่อีกที่หนึ่ง เราอยู่อีกที่หนึ่ง แต่สุดท้ายอาจไปไม่รอด